สบายดี สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆ ที่บ้านสวนนะคะพี่น้องค่ะ นั่งเล่นหน้าบ้านโซฟา ฟุ้งฟื้น ฟื้นจากยาแก้แพ้ทั้งหลายค่ะ ทั้งฉีดทั้งกินค่ะ เพราะว่าสรุปแล้วนางแพ้เด้อ นางแพ้แมงป่องน้อย ตัวนี้น้อยสีน้ำตาลแหม เมื่อคืนนี่เจ็บแบบเจ็บทรมานแฮง เจ็บแบบเจ็บคือขาสิหลุดออกนี่ มันเจ็บตั้งแต่ขา ตั้งแต่มันต่อยตัวตีน ตัวเจ็บจนฮอดต้นขาพี่เนาะ แต่ว่าบ่แน่นหน้าอก ก็เจอยาแก้แพ้ไปค่ะ นอนเบิดมื้อเบิดเว็นจ้ะมื้อนี้ คืนนี้ก็นอนเบิดคืน ค่ำแล้วพี่น้อง มืดแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิหามต้นดอกไม้มาไว้หน้าบ้านก่อน ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดคืน เว็นนี่ก็ตกเบิดมื้อ ตกแล้วตกอีก ตกแล้วตกอีก โพดโพฝนพี่น้อง ตกจนน้ำท่วม บ้านไอ้เมืองหินบูน บ้านอ้าย บ้านพี่ชายนางอยู่นะ คือว่าน้ำท่วม แต่ยังไม่ได้โทรหาอ้ายอยู่ เห็นบอกว่าน้ำท่วมแฮง หากคักท่วมสุปีดอกแถวเมืองหินบูนแถวนั้นนะ น้ำเขื่อนน้ำอิหยังเขาเจ้าท่วม บรรยากาศที่บ้านสวนนะคะ ลืมปิดประตูก่อน เดี๋ยวยุงเข้าบ้าน ยุงเข้าบ้าน บรรยากาศกำลังดียามแลงพี่น้อง บ้านก็น่าอยู่แล้ว เพราะว่ามีแล้วเบิดแล้ว มีกันเปาะกันเปื้อนอิหยังก็แล้วเบิดแล้วจ้า เทกันเปื้อนรอบบ้าน ยังบ่ได้เทแต่ฝั่งสระ เพราะว่าเอาไว้เพื่ออนาคตได้ทำอะไร จะเอาดอกไม้สองถางมาไว้หน้าบ้าน นี่แหละ โต๊ะเพิ่นก็ยังบ่ได้มาเก็บไปอยู่ เทกันเปื้อนข้างนี่พี่น้อง จะเอาต้นไม้สองต้นนี้ไปไว้หน้าบ้าน ไปไว้ตรงมุมเสาสองมุม มุมละกระถาง มันแตกไวๆ นะพี่ นี่จ้ะ บ้านก็เทกันเปื้อนแล้วเรียบร้อย จะเอากระถางดอกไม้มาไว้ตรงนี้ มุมเสานี่กับมุมเสาพุ้น แล้วก็จะประกาศขายประตูนะคะที่วางไว้นี้ แต่ว่าเอาสีมาทาก่อนจะงาม ซื้อมา 6,000 ก็สิขายจัก 3,000 ซะเป็นหยัง <laughs> มือสองติ สิมีคนซื้ออยู่บ่ วิวสวยแล้วพี่น้อง ยามแลง บรรยากาศก็สิแบบประมาณนี้ นี่ กันเปื้อน มื้ออื่นฝนเซาจั่งสิเคลียร์ขยะที่เพิ่นมาเฮ็ดเฮือน พรุ่งนี้ค่อยเคลียร์นะคะ วันนี้ก็นอนทั้งวัน นอนเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ย เจ็บ นอนจะแบบ มันเพลีย ยาแก้แพ้มันแฮงอีหลีเนาะ ยาแก้แพ้แฮงคักอีหลี สุดยอด เฉพาะเจ้าว่ายาแก้แพ้แล้วนอนหลับดีนะแท้รับว่า สีขาวกับสีบ้านที่เป็นสีควันบุหรี่อ่อนๆ เข้ากันบ่พี่น้อง ส่วนผ้าม่านก็สั่งแล้ว น่าจะอีก 2-3 มื้อแหละได้ แล้วก็โต๊ะกินข้าว วันนี้เมนูตอนเย็นก็คือ ว่าจะต้มยำปลา ต้มยำปลา ปลาเนื้ออ่อน ต้มยำปลาเนื้ออ่อน จะบ่าวปีซ่าได้ปลาเนื้ออ่อนแบบว่า ได้ปลาเนื้ออ่อนมาหลายโตเติบอยู่ สิเฮ็ดต้มยำมื้อนี้ ทางเข้าก็สิเปื้อนจักหน่อย ต้นไม้ก็กำลังงามขึ้นละค่ะ ต้นหมากก็หลังจากที่งัวกินตอนนั้นก็เริ่มเขียวขึ้นแล้ว น้ำสระก็ขาด บ้านใหม่อีกรอบ ตกแล้งพู้นแหละ จั่งสิได้เฮ็ดใหม่ สิเฮ็ดตันทางน้ำเลย แล้วก็สิเฮ็ดให้น้ำไหลลงข้างๆ แล้วก็อ้อมเป็นคันคูใหญ่กว่าเก่า จั่งสิเลี้ยงปลาอยู่ เพราะว่าคันตอนนี้ก็คือสิเลี้ยงปลาบ่อยู่ เพราะเวลาน้ำมันมา มันก็มาแฮง น้ำไหลตลอดกาล <laughs> บ่าวปีซาไปเฮ็ดใหม่แล้ว แต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดโต่งเพิ่นได้ใส่นะ เลยเอาท่อมากันไว้แบบนี้พี่น้อง มันบ่อยู่ ตกแล้งไปแล้วจะได้เฮ็ดใหม่ มาโต่งเอาปลาติคะ สิได้ปลาอีหยังคะ ปลาสิมาแต่ไส บ่แน่ได้ฝนตกแล้วมายามเบิ่งจะสิได้ปลาบ่จัก เพราะว่าเพื่อปลามาแต่เทิง น้ำก็สิอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ อยู่กระสอบทราย ตะไคร้นี่ก็ใหญ่แท้ไวแท้ไวว่า ได้เฮ็ดโต่งใส่พี่น้อง มาลุ้นกันว่าคันมายามยามเช้าจะว่าถืกปลาบ่จัก ปลาบ่ได้ใส่ได้ มีทางเทิงก็สิมีสระเขาเจ้า มีสระอ้าย น้ำมันก็สุดอยู่แค่ตรงนี้ ตอนเป็นทางน้ำมา มันเลยน้ำเลยมาแฮง เทิงก็สิเป็นสระเขาก็จักบ่มีท่งนาก็จักปลาไสสิปีนมา หากเฮ็ดไว้ซื่อๆแหละ หากสะออนแต่น้ำนี่แหละ คันปีหน้าเฮาเฮ็ดคันสระใหญ่ๆเนาะ น้ำหลายๆแบบนี้ โอ้ย คัก หดผักก็หดได้เบิดปี ทางน้ำซึม บรรยากาศยามแลง ที่บ้านสวนของเรา ก็สิมีโซลาร์เซลล์รอบบ้านนะคะ แล้วก็สิสั่งมาใส่หน้าบ้านเพิ่ม หลอดไฟหน้าบ้าน แล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์ยิงออกให้มันมีความสว่างรอบบ้าน นี่ค่ะ ก็สิมีโซลาร์เซลล์รอบบ้าน ก็สิมีแสงสว่างรอบบ้านค่ะ เสียงน้ำไหลอยู่จอกจอก เพราะว่าน้ำมันไหลอยู่ตลอดหั้นนะ มันแบบ มันเป็นทางน้ำ นี่ สิปะน้ำออกข้างนะคะ บัดนี้ เพราะน้ำมันสิไหลอยู่ตลอด ปีหน้าก็สิตันไว้เลย ตันฮ่องตัวนี้ไว้ แล้วให้มันไหลออกข้างมาพี้ เฮ็ดคันคูใหญ่ๆอ้อม ปลูกต้นไม้อ้อมบัดนี้ ปลูกต้นมะม่วงใส่คันคู ปลูกต้นพร้าว ก็สิโอเคกว่า หลังบ้านฉันเป็นป่าช้า คนเศร้าเงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอไว้เป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันหากอุทิศความรัก ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันเป็น ไม่ต้องโบกปูน เห็นบ่ แสงสว่างจากโซลาร์เซลล์ หนึ่ง สอง สาม สี่หลอด แล้วก็จะมาติดหน้าบ้าน ยิงออกจากสี่หลอด ให้มันแจ้งฮอบฮีบ ฝนก็ตกซุมื้อซุเว็น ว่าสิเคลียร์ความสะอาดก็นอนเบิดมื้อมื้อนี้ แพ้ยาแก้แพ้ ผ้าม่านก็จะได้อีก 2 วันนะคะ ข้างในบ้าน ถ้ากลางคืนนี่สิแนมจากนอกเข้าไปเห็นข้างในเด้ แต่ถ้ากลางเว็นนี่สิแนมจากข้างนอกเข้าไปข้างในบ่เห็น เพราะว่าคันมืดฝั่งใดมันสิแนมบ่เห็นฝั่งนั้น มันสิเป็นแบบจั่งใดอะ ต้องให้สั่งผ้าม่านมาใส่แบบนี้ ค่ำแล้วพี่น้องค่ะ ซั่นก็สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะจ้าพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย แต่ว่าทุกๆคอมเมนต์มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย เพราะว่าเมื่อวานนี้แมงป่องตอดนี่ต่อย หรือว่าแมงงอด ภาษาลาวแมงงอดน้อยต่อยเนี่ย บางคนก็ว่าให้ใส่หอมแดงกับกระเทียม ก็รู้สึกดีขึ้นเด้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นางก็ยำๆๆๆหอมแดงแล้วก็กระเทียมใส่ มาทาก็รู้สึกดีขึ้น แล้วก็กินยาแก้แพ้ กินยาแก้ปวด ตื่นมาก็จั่งได้ไปฉีดยาล้างพิษ ซั่นก็สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะจ๊ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ บ่มีหยังนอกจากคำว่าขอบคุณจ้า สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนคือเก่า ค่ำมาก็บรรยากาศสิประมาณนี้แหละค่ะ วิวดี เพราะว่าหน้าบ้านก็ อีกฝั่งนี้ก็เป็นถนน อีกฝั่งนี้ก็เป็นสระน้ำ แต่ฝั่งสระน้ำนี่วิวสิดี เพราะว่า คันปูเสื่อปูสาดกินหมูกระทะนี่ก็คือสิวิวดีเนาะ หลอดไฟข้างหน้าบ่ทันได้ติด เพราะว่าสั่งไปแล้วบ่ทันได้ฮอด สั่งจากลาซาด้า สั่งโต๊ะกินข้าว สั่งหนังนำ โอเคครับพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง สบายดีเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเด้อจ้า นางก็สิไปต้มยำปลากิน หุงข้าว นางกินแต่ข้าวเจ้า สบายดีจ้า